เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ไปยังวัดสุทัศน์เทพวราราม โอกาสนี้เสด็จเข้าพระวิหารหลวง ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีศากยมุนี และภาพพระสุนทรีวานี แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ จากนั้นเสด็จไปยังพระอุโบสถ ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน วัดสุทัศน์เทพวราราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร ใช้เวลาสร้างถึงสามรัชกาล โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยห้าสิบ เดิมชื่อว่าวัดมหาสุทธาวาส พร้อมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระวิหารเพื่อประดิษฐานพระพุทธศรีศากยมุนีหรือพระโตที่อัญเชิญมาจากวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัย แต่สิ้นรัชกาลก่อนจึงเรียกกันว่าวัดพระโต ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างต่อและทรงจำหลักบานประตูพระวิหารด้วยพระองค์เองแต่สิ้นรัชกาลก่อนแล้วเสร็จจนสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าการสร้างวัดเสร็จสมบูรณ์จึงพระราชทานนามว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามปัจจุบันมีพระพรหมวชิรมุนีเป็นเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษารวมเจ็ดสิบหกรูป ภายหลังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินแล้วเสด็จออกชานหน้าพระอุโบสถพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสนับสนุนวัดและสมทบทุนมูลนิธิอัฐมราชานุสรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วัดสุทัศน์เทพวรารามเป็นพระอารามหลวงที่มีสถาปัตยกรรมอันงดงามมากด้วยศิลปะแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์บางส่วนมีกลิ่นอายศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาพระวิหารได้รับอิทธิพลจากวิหารพระมงคลบพิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระอุโบสถเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทยสร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้ามีพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระพุทธรูปปางมารวิชัยเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ ภายในวัดมีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่อัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารมาบรรจุที่ผ้าทิพย์ด้านหน้าพุทธบัลลังก์พระศรีสักยมุนี ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมประชาชนที่ไปเฝ้ารับเสด็จทรงโบกพระหัตถ์ทักทายประชาชนสร้างความปลื้มปิติแก่ผู้ที่ไปเฝ้ารับเสด็จจำนวนมากโดยต่างส่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนิน